ชีวิตก็เหมือนเปลวเทียน สว่างมั่งริบหรี่มั่ง แต่ก็ไหม้ไปตลอดนะ ความสะดวกสบายพัฒนาทางวัตถุ กิเลสมันชอบสะดวกสบาย นะ ใจของคนเนี่ย น่ากลัวที่สุด เราก็คนนะ ดูใจของตัวเองดูหัวใจตัวเองนี่ โลภ อยากได้มา ซึ่งทรัพย์ ขายยาเสพติดก็เอาปล้นก็เอาโกงก็เอา ไอ้บางคนนะไม่มีที่จะนอนนะ แต่อันนี้โลภความโลภบดบัง บ้านก็ต้องคฤหาสน์ นะ นอนสองคนก็โอ้โห นะ ถ้าอยากได้กว้างใหญ่ขนาดนั้นน่าจะ ไปอยู่ในป่า สองคนเลย เอามันกว้างขนาดไหนก็ได้ อันนี้ไม่ ราคาเป็นร้อยล้านนะ นี่คือโลภะ โลภ เห็นไหมโลภะ เหมือนกันเลยอารมณ์ มา เพราะใจมันขาดศีลธรรม เพราะใจขาดศีลธรรม ขาดสติ ความโลภก็ครอบงำ เห็นไหมอารมณ์ตัวนี้อารมณ์ความโลภ ทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน เนี่ยราคะเต็มที่เลยตอนนี้ แสดงให้เห็นอยู่นะกิเลสขึ้น ครองโลกแล้วตอนนี้ มา โทสะเต็มที่ นะ ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงคนแก่คนชราคนมีอำนาจไม่มีอำนาจ กิเลสมันมีอำนาจมาก โหดร้ายทารุณไหมล่ะ ที่มันอยู่ในตัวคนเนี่ยนะ มันอยู่ในหัวใจคนเนี่ย ถ้ากิเลสพวกนี้อยู่ในหัวใจคนมากๆแบบทุกวันนี้นี่ยังไม่เต็มที่นะต่อไปถ้า มันจะดุเดือดขนาดไหนล่ะ มันไม่ได้เลือกพระเจ้าพระสงฆ์นะมันไม่ได้เลือกพรรษานะกิเลสเนี่ย มันไม่ได้เลือกทหารตำรวจนะ พ่อค้าประชาชนใครก็ได้ ไม่ได้เรื่องหญิงชายนะกิเลสเนี่ยมันอยู่ในหัวใจของใครแล้วก็โอ้โห ถ้าคนมีกิเลสแบบโหดเหี้ยมแบบ ขึ้นไปมีอำนาจล่ะ ฮะ ดูฮิตเลอร์ ฮะ มันจะสมัยก่อนยังไม่พัฒนาอาวุธเท่าไหร่เลยนะ เยอรมันนะสงครามโลกอะ ฮะ ตายกี่แสนกี่ล้านล่ะ คนคนเดียว ถ้ามีอำนาจนะ กิเลสนั่นนะ สัตว์ที่ว่าน่ากลัวงู เสือช้างว่าดุร้ายว่าอะไรมันจะสู้คนได้ยังไง ฮะ เสือว่าดุร้ายคนยังจับมาใส่กรงเล่นเลย ฮะ ช้างตัวใหญ่ขนาดไหนมันยังขี่คอเลย ตัดเอางามาเล่นเฉยเลย ฮะ งูจะตัวใหญ่ขนาดไหนมันจับมาชำแหละหมดเป็นของเล่นมันหมดละมนุษย์เนี่ย ฮะ ดีนั่นไม่จับพญานาคมาเล่น มา ตอนนี้มันก็เอาเวสสุวรรณมาเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ยาแก้ชนิดเดียวเท่านั้นคือศีลธรรม สติ นะ ศีลสมาธิปัญญา มา แก้โรคอิจฉาตาร้อนแก้ โรคใจของคน